อืม โอ้ย เพชรจะพูดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายแต่ดิฉันไม่ใช่ว่าดิฉันไม่พยายามนะคะดิฉันพยายามทำทุกอย่างดิฉันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างแต่ดิฉันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ไม่ถูกใจไม่ตรงบริบท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พี่เพชรก็ต้องยอมรับว่าเพชรมีการไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับ entertain แฟนคลับแล้วก็ได้รับบทสวมบทเป็นทองประกายแสดแล้วก็อินเกินไปหน่อยจนมีคนที่ไม่หวังดีอะค่ะเอาคลิปเสียงของเพชรไม่เหมือนเพชรแบบว่าเข้าใจใช่ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นว่ากระพือข่าวไปอีกว่าเพชรทำตัวไม่เหมาะสม ฉะนั้นวันนี้หนูทำผิดหนูก็ต้องยอมรับผิดหลายๆคนบอกว่า ทำไมยังไม่คืนมงกุฎทำไมยังเอามงกุฎมาใส่อยู่ทำไมมงกุฎเอาไปจำนำหรือเปล่านั่นนู่นนี่บอกตรงนี้ก่อนนะครับมงกุฎจำนำไม่ได้นะคะ Please have stick นะคะไม่ว่าใครที่จะไปปั่นไปเสี่ยมไปเขียนข่าวใดๆอย่าแสดงความเป็นสื่อแบบโง่ๆนะคะ
มาแรงแซงทางโค้งสะเทือนวงการนางงามสุดๆค่ะสำหรับแม่ปุ้ยปิยพรแสนโกศิกแห่ง ที พี เอ็น Global นะคะผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ค่ะหลังจากที่ออกโรงฟาดชุดใหญ่ถึงเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะรองชนะเลิศอันดับที่ สี่ Universe is You สองพันยี่สิบสี่ ค่ะพร้อมกับประกาศปลดออกจากตำแหน่งกลางดึกนะคะจากกรณีที่เพชรค่ะได้มีการหลุดไลฟ์วิวนะคะซึ่งในไลฟ์ค่ะมีการปิดไฟนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายและเพชรค่ะอย่างชัดเจนโดยพูดว่าไม่ไหวแล้วดูดนมให้แม่หน่อยยังไม่ทันได้แกะจุกเลยแล้วก็มีเสียงครางจากทั้งสองฝั่งค่ะ
โอ้ย อืม โอ้ย
ทั้งนี้ค่ะที่ผ่านมานะคะเพชรก็ตกเป็นข่าวดราม่าและถูกกระแสวิจารณ์อยู่บ่อยครั้งเมาแล้วขับบ้างโดนร้านอาหารแบนไปกินส้มตำบุฟเฟ่แล้วขายส้มตำลงในจานมีเรื่องที่ผับตะวันแดงเชียงใหม่นะคะดราม่าฟาดกับเน็ตไอดอลคนอื่นๆและชาวเน็ตอีกมากมายค่ะซึ่งกระแสที่ดังมากที่สุดช่วงหนึ่งเลยก็คือเรื่องเกาเหลาระหว่างเพชรกับน้ำตาลชลิตา Miss Universe Thailand นะคะที่เป็นตัวแทนไปประกวด Miss Universe สองพันสิบหก ที่ฟิลิปปินส์เมื่อเจ็ดปีก่อนค่ะในขณะที่คนไทยได้ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้ำตาลแต่ว่าด้านเพชรเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดอ้างว่าตนเนี่ยเป็นกูรูนางงามแสดงความเห็นนะคะแบบใส่ inner วิจารณ์น้ำตาลว่าเตี้ยไม่สวยไม่มงให้ไปพักซึ่งหลังจากนั้นนะคะเพชรก็โดนทัวร์ลงอย่างหนักเลยทีเดียวเพราะว่าแฟนนางงามมองว่าเจ้าตัวเนี่ยวิจารณ์รุนแรงเกินไปทั้งคำพูดสีหน้าท่าทางและ inner ที่ดูเหมือนกับว่ากำลังด้อยค่าคนอื่นด้วยแต่หลังจากนั้นเพชรก็ได้ออกมาอัดคลิปขอโทษค่ะยืนยันว่าไม่ได้ดูถูกน้ำตาลแต่อย่างใดค่ะ
คนไทยมันเก่งเรื่องส่งอะไรอะไรแม่ เอส เอ็ม เอส อะพลังของคนไทยเออช่วยกัน แต่ถ้ามันเกิดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ พระเจ้าอ่ะเล็งเห็นว่าปีนี้ควรจะเป็นของไทยก็ไม่แน่ ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
ได้ค่ะ
กินไม่ได้
Popular Vote เข้าอัตโนมัติสิบสองคน
เออหนึ่งในห้าอย่างเงี้ยหนึ่งในสิบให้อยู่แต่หนึ่งในห้าพัก จบ
เหรอ
ใช่ฟิลิปปินส์หวยล็อกสองหรือสามทำไมจะรู้ไม่ได้นี่เป็นกูรูนางงาม
เลิศ
ดูก็ตาเดี๋ยวก็รู้แล้ว sensitive ลูกคุณหนูก็ได้รับไม่ได้หวยไส้แตกกันโออีออกมาเตี้ยเวอร์
ขณะที่อีกคลิปนะคะเป็นคลิปที่เพชรค่ะได้แซะน้ำตาลกลางไลฟ์นะคะระหว่างชงน้ำดื่มค่ะจากนั้นได้พูดว่าน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ากูเกลียดน้ำตาล
เราดีเวอร์ น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะเพราะกูเกลียดน้ำตาลจบ เลิศน้ำร้อนละ เหลือข้าวเวอร์ก็สาดน้ำร้อนใส่หน้าตัวเองไปเลยสิคะ อุ๊ยควันพุ่งเวอร์
ต่อมามหากาพย์ระหว่างน้ำตาลกับเพชรก็ได้เริ่มขึ้นค่ะโดยน้ำตาลนะคะได้ลงคลิป cover เสียงใน TikTok ค่ะเป็นเสียงของเพชรนะคะที่ออกมาสี่คลิปค่ะรวมทั้งคลิปที่เพชรค่ะวิจารณ์เธอด้วยซึ่งน้ำตาลค่ะทำถึงมากนะคะจนกลายเป็นไวรัลค่ะทำให้เพชรไม่พอใจนะคะบอกว่าน้ำตาลทำคลิปตอกย้ำทำให้ตนเนี่ยโดนด่าเรื่องเดิมอีกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยน้ำตาลก็จึงอัดคลิปนะคะออกมาขอโทษและบอกว่าเธอไม่ได้โกรธแค้นอะไรเรื่อง cover เสียงหลายคนก็ทำเธอก็ทำสนุกสนุกนะคะแก้เบื่อเท่านั้นเรื่องเนี่ยมันผ่านไปนานแล้วเธออโหสิกรรมให้ตั้งนานแล้วต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เองค่ะเพชรก็ได้ลงประกวดนางงาม Universe is You นะคะซึ่งจัดขึ้นโดยแม่ปุ้ย TPN ค่ะเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand นะคะโดยจะให้ผู้เข้าประกวดค่ะ cover เป็นนางงามต้นแบบซึ่งเพชรนะคะได้เลือกโคฟเป็นน้ำตาลค่ะทำให้เกิดกระแสร้อนแรงทันทีนะคะพร้อมในงานค่ะระหว่างการประกวดนะคะก็มีคณะกรรมการตั้งคำถามค่ะโดยแอนชิลีนะคะ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือหนึ่งในคณะกรรมการค่ะบอกว่าน้ำตาลคือพี่สาวของแอนและแอนจะปกป้องจนถึงที่สุดพร้อมกับถามเพชรว่าทำไมถึงกล้าเป็นพี่น้ำตาลหลังจากที่ด่าเขามาแล้วโดยเพชรนะคะได้ตอบว่าตอนนั้นเนี่ยไม่เคยดูนางงามมาก่อนจึงวิจารณ์ไปโดยที่ไม่ได้คิดทำให้น้ำตาลได้รับผลกระทบและมันก็เปลี่ยนชีวิตของตนเองเหมือนกันเพราะว่านับตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่ได้รับโอกาสจากสังคมอีกเลยไม่มีใครอยากจะร่วมงานด้วยและยังบอกอีกว่าขอโทษน้ำตาลไปแล้วหลายครั้งและพยายามแก้ไขแต่ก็ไม่ได้รับการให้อภัยจากสังคมจึงมาประกวดที่นี่และคิดว่าเวทีนี้จะทำให้ได้อยู่ใกล้น้ำตาลมากที่สุด
อืม พี่น้ำตาลคือพี่สาวหนู
ค่ะ
หนูจะบอกเลย หนูจะพูดตรงๆว่าหนูจะปกป้องพี่เขาจนกว่าแบบสุดๆ
ค่ะ
ถ้าจะกลับไปถึงวันแบบวันที่ที่พูดอย่างนั้นนะคะ คิดว่าจะทำอีกไหม เอาจริง ๆ เลย เพราะว่าวันแอนไปดูคลิปเมื่อคืนเพราะแอนอยู่กับพี่น้ำตาลเมื่อคืน
ค่ะ
แล้วพี่เขาก็เล่าให้ฟัง แล้วมันคือ มันพูดรุนแรงมาก ๆ แล้วมันไม่ มันออกมาในสายตา มันออกมาในเหมือนมันเป็น feel เหมือนรังเกียจเลยอะค่ะ แล้วก็ได้ยินว่าไม่ได้เชียร์ไทยแลนด์ปีนั้น แต่ว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน คือแอนแอนอยากให้โอกาสอธิบายมากกว่า ก่อนที่แอนจะจิกอะไรก็ตามอะค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ดูนางงามจริงๆนะคะในชีวิตไม่เคยดูนางงามมาก่อนเลย แล้วก็วันนั้นอ่ะมันเป็นครั้งแรกของการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พูดไม่คิดจริง ๆ แล้วก็ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่า ไม่เคยรู้เลยว่าอิทธิพลหรือว่าพลังของแฟนนางงามอ่ะมันรุนแรงมากขนาดนี้ลบด้วยความที่ไม่เคยอยู่ในกลุ่มนางงามใด ๆ เลย ไม่เคยรู้เลยว่าคนที่เป็นเพศอย่างเราๆเนี่ยเขา cheer up นางงามขนาดไหน แล้วก็พลาดไปมากจริง ๆ แล้วก็หลังจากที่คุณน้ำตาลเขาลงจากเวทีประกวดที่ฟิลิปปินส์ดิฉันก็มีการ direct message ไปหาเขาที่อินสตาแกรมทันที โดยที่ไม่ได้ปล่อยให้เวลามันว่างเลยนะคะวันรุ่งขึ้นดิฉันได้มีการขอโทษได้ direct ไปขอขอโทษเขาแต่เขาคงไม่ได้อ่าน เนื่องจากว่าเขาก็ป๊อปมากตอนนั้น แล้วก็เพิ่งได้ตำแหน่งกลับมาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็พยายามที่จะขอโทษเขาผ่านสื่อบ่อยมากๆ แล้วก็ขอโทษที่คำที่ใช้มันอาจจะด้อยค่าจนเขารู้สึกว่าเขาอาจจะให้ไม่ให้อภัยเราเลยอะไรก็ตามแต่ซึ่งดิฉันก็ต้องต้องยอมรับตัวเองด้วยว่ามันก็เป็นเพราะเราเองที่พูดคำรุนแรงออกไปนะวันนั้นก็ต้องยอมรับมันนะคะ
เพราะทำไมถึงกล้ามาเป็นพี่น้ำตาลนะคะมันรู้สึกว่าแบบมันมีการที่ไม่ให้เกียรติพี่เขาเพราะว่าไม่มีใครด่าพี่เขามากสุดเท่า เท่าเพชรอะค่ะทำไมทำไมทำไมเป็นพี่น้ำตาลจริง
เพราะว่า เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเราต้องเจอแต่กับเรื่องนี้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะไปไหนเราจะเจอแต่มึงปากไม่ดีมึงด่านางงามที่กูชอบกูจะไม่ให้มึงมีโอกาสอะไรไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแต่ไม่เอามันยังไงก็ไม่เอามันด้อยค่านางงามของฉันดิฉันโดนอย่างนี้มาโดยตลอด เจ็ดแปด ปี ซึ่งดิฉันพยายามแล้วออกรายการไหนดิฉันก็ขอโทษเขาตลอดเวลาแล้วก็ดิฉันคิดว่า Universe is You เป็นเวทีที่จะทำให้ฉันได้อยู่ใกล้เขามากที่สุดเพื่อที่จะได้บอกกับเขาด้วยตัวของดิฉันเองด้วยสายตาของดิฉันเองด้วยกายสัมผัส body สัมผัสที่จะมีต่อเขาเองอะค่ะนั่นคือสิ่งที่ดิฉันเลือกมาที่นี่ค่ะ
โดยหลังจากนั้นน้ำตาลก็ได้ออกมา reaction นะคะกับคลิปการประกวดดังกล่าวของเพชรค่ะตอนที่เพชรพูดบนเวทีนะคะถ้าการได้สิงร่างของนางงามคนหนึ่งได้เนี่ยโดยเฉพาะนางงามที่ชื่อน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์นะคะทำให้เธอรู้ว่าการที่เป็นคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับได้เนี่ยเขาต้องเหนื่อยอดทนและพยายามมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยได้พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเขาก็ไม่ควรถูกด้อยค่าจากคำพูดของใครทั้งสิ้นน้ำตาลฟังแล้วถึงกับทำหน้าเหวอค่ะเอามือทาบอกระหว่างไลฟ์นะคะน้ำตาลยังพูดด้วยนะคะว่าการให้อภัยคือทานอันประเสริฐทราบค่ะแต่กูไม่ให้ซึ่งประโยคนี้ของน้ำตาลค่ะกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้
เพชรเพชรกมุทมาศ represent น้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ค่ะ การที่คนคนหนึ่งนะคะจะมาสิงร่างของนางงามสักคนหนึ่งโดยเฉพาะนางงามที่ชื่อว่าชลิตาสวนเสน่ห์มันทำให้ดิฉันรู้ว่าการที่คนคนหนึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับได้เขาต้องเหนื่อยแค่ไหนและต้องพยายามและต้องอดทนแค่ไหนกว่าที่จะได้มีวันนี้เพราะฉะนั้นเมื่อคนคนหนึ่งได้พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเขาไม่ควรได้รับการด้อยค่าจากคำพูดของใครทั้งสิ้นค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อุ้ย keyword ของคุณคือหมายเลข ยี่สิบสาม นะคะ การยกย่องเชิดชูหรือ praise การยกย่องเชิดชูถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่เรื่องของ
การให้อภัยคือทานอันประเสริฐ ทราบค่ะ แต่กูไม่ให้
ซึ่งประโยคนี้ของน้ำตาลนะคะกลายเป็นไวรัลค่ะที่ยังทำให้ทุกคนจำได้จนถึงตอนนี้ หลังจากนั้นน้ำตาลก็ได้ไลฟ์บอกนะคะว่าให้อภัยแล้วค่ะ April Fool Day เรารู้สึกว่าบริบทของการประกวด UIU คือการที่เราเอานางงามคนนั้นมาเป็นต้นแบบหรือว่ารักและชื่นชอบในตัวเขาจริงๆ แต่ว่าน้ำตาลไม่ได้รู้สึกว่าเขาชื่นชอบในตัวน้ำตาลจริงๆ ในตลอดระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาน้ำตาลโดนด่ามาตลอดโดนแซะมาตลอดทั้งๆที่ก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาแค่มาเล่น cover ใน TikTok แค่นั้นเองเขาก็ไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตเลยไม่จำเป็นต้องมานั่งเคลียร์ใจกันคนเราเนี่ยถ้าจะขอโทษเนี่ยมันขอโทษไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็คอยดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงโดยน้ำตาลก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรต่อนะคะทำให้กระแสค่ะได้ซาลงไปและเพชรก็ได้ประกวด UIU จนผ่านเข้ารอบมาครองตำแหน่งรองอันดับที่สี่รั้งมงกุฎนะคะและสายสะพายรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ UIU สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง
ให้อภัยแล้วค่ะ April Fool Day คือใครจะหาว่านอตอเยอะก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า เรารู้สึกว่าบริบทของการที่เราประกวด UIU อ่ะ มันคือการที่เรา เอานางงามคนคนนั้นน่ะ มาเป็น ต้นแบบหรือรักหรือชื่นชอบในตัวเขาจริงๆอ่ะ แต่ว่านอตอไม่ได้รู้สึกว่าเขาชื่นชอบในตัวนอตอจริงๆอ่ะ ในตลอดระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา มันคือนอตอโดนด่ามาตลอด แล้วก็โดนแซะมาตลอด ทั้งๆที่นอตอก็ไม่ได้ไป อะไรเขาแค่นอตอ cover ใน TikTok แค่นั้นเอง แต่เราก็ไม่เคยไปว่าอะไรเขาที่มันไม่ดี เข้าใจปะ เราเลยรู้สึกว่ามันมันไม่ได้เห็นถึงความจริงใจที่เขาที่เขามีให้อะมันเป็นการแบบเหมือนเขาเล่นละครทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนไม่มันคนแบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วก็ ดูเป็นคนไม่ดีในสายตาคนอื่น หรือดูเป็นคนแรงดูเป็นคนมั่นอะ แต่ในสิ่งที่มันเจอมามันมันไม่ใช่อย่างนั้น คือจริงๆอะเขาไม่ได้มีอิทธิพลอะไรในชีวิตเราต่อเลยเว้ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบ มานั่งเคลียร์ใจกันหรือว่ามานั่งแบบอธิบายอะไรยังไงอะเข้าใจปะ คือเขาเขาเพื่อให้ให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเข้าใจปะคือคนเราถ้ามันจะขอโทษมันขอโทษไปตั้งแต่ ตอนนู้นแล้ว แต่เราไม่เคยได้ขอโทษเลย คือเราได้แต่คำด่าจากเขามาตลอดไง เข้าใจปะคือเราไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรนะแต่แค่เราไม่ได้เห็นถึงความจริงใจของเขาขนาดนั้นน่ะ ก็คอยดูหลังจากนี้ จะเป็นยังไงแค่นั้นแหละ
อย่างไรก็ตามค่ะเกี่ยวกับเรื่องราววีรกรรมต่างๆนานานะคะที่ผ่านมาของเพชรค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางประกวดเวที Universe is You ค่ะซึ่งเป็นเวทีที่แสดงออกถึงความให้เกียรติและก็เคารพในเพศสภาพเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกมิติของสังคมนะคะต้องบอกเลยนะคะว่ามีหลายเพจนางงามดังค่ะได้เคยเคลื่อนไหวออกมาเตือนทางแม่ปุ้ยเอาไว้แล้วว่าเพชรสร้างวีรกรรมไว้หลายครั้งและโอกาสเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้กับทุกคนแต่แม่ก็ไม่ฟังกระทั่งล่าสุดนะคะกลางดึกค่ะหรือว่าวันใหม่ของวันนี้นะคะซึ่งนับเป็นวันที่สี่กันยายนเนี่ยแม่ปุ้ยได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคลิปไม่เหมาะสมของเพชรนะคะโดยได้ตั้งคำถามว่าขอถามค่ะพอดีเพิ่งประชุมเสร็จตอนดึกนี้คลิปที่ไม่เหมาะสมของรอง UIU บางคนนี่คลิปเมื่อไหร่คะซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตนะคะแห่เข้าไปคอมเมนต์และส่งคลิปหลักฐานไปให้ค่ะ
โอ้ย โอ้ย อืม อืม โอ้ย เอา โอ้ย โอ้ย ที่รัก
จนสุดท้ายนะคะแม่ปุ้ย TPN ก็ได้ออกมาฟาดชุดใหญ่ค่ะถึงเพชรนะคะว่าตามที่ได้มีภาพและเสียงที่บ่งบอกถึงการกระทำที่มันไม่เหมาะสมตามมาตรฐานของสังคมรวมถึงการปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมตามที่ได้ปรากฏต่อสื่อโซเชียลต่างๆอีกทั้งการปฏิบัติตนออกสื่อสาธารณะไม่เหมาะสมต่อตำแหน่งที่ได้รับอันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียของตำแหน่งและองค์กรทั้งๆที่องค์กรได้ให้โอกาสกับผู้เข้าประกวดทุกท่านเสมอและมีความเชื่อมั่นว่ามนุษย์เราควรได้รับการให้โอกาสในการปรับปรุงตัวและพัฒนาตนเองให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นเวที Universe is You มีความมุ่งมั่นเสมอมาที่จะแสดงออกถึงการให้เกียรติและการเคารพในความเท่าเทียมของทุกเพศสภาพและเราเชื่อมั่นว่าองค์กรนี้จะเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆมิติให้กับสังคมได้อันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของผู้ดำรงตำแหน่งในทุกๆตำแหน่งและผู้เข้าประกวดในเวที Universe is You ทุกคนในเมื่อผู้ดำรงตำแหน่งท่านใดที่ไม่รักษาเกียรติภูมิดังกล่าวได้องค์กร Universe is You จึงมีความจำเป็นต้องปลดผู้ที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งใดๆก็ตามที่ได้รับออกจากตำแหน่งดังกล่าวและจากภาพที่ได้ปรากฏอย่างเปิดเผยโจ่งแจ้งนะคะที่ปรากฏออกตามสื่อในวันนี้ของรองอันดับสี่ Universe is You ตามที่ได้ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนไปแล้วนั้นดิฉันนางปิยพรแสนโกศิกในฐานะประธานองค์กรขอแจ้งปลดคุณเพชรรองชนะเลิศอันดับที่สี่ Universe is You สองพันยี่สิบสี่ ออกจากตำแหน่งดังกล่าวนับจากบัดนี้เป็นต้นไปและขอให้นำมงกุฎและสายสะพายคืนกลับมายังกองประกวดภายในสามวันนับจากวันนี้ค่ะจึงแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกันโดยหลังจากที่ประกาศออกไปนะคะชาวเน็ตหลายคนค่ะก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิตัดสินพลาดขนาดเตือนแล้วทางกองก็ไม่สนใจผลสุดท้ายก็เป็นไปตามคำทำนายสงสารแล้วก็เสียดายคนที่เขาตั้งใจมาประกวดเตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อเวทีนี้แต่ว่าคนที่ได้ตำแหน่งได้มงกุฎได้เงินรางวัลกลับไม่เห็นคุณค่า กลับไม่เห็นโอกาสอะไรเลยสงสารคนที่สมควรได้รับโอกาสได้รับรางวัลจากการประกวดมากๆมองขาดตั้งแต่ไปดูเวทีนี้วันแรกกรวดยังไงก็คือกรวดเป็นเพชรไปไม่ได้ต่อให้ได้รับโอกาสต่อให้ได้รับสังคมที่ดีบุคคลประเภทนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับใครไม่ได้ไม่สามารถจรรโลงสังคมได้ผมโดนแอดมินกลุ่มนางงามกลุ่มใหญ่ที่ขึ้นต้นด้วยตัวทีบล็อกออกจากกลุ่มเพียงเพราะว่าออกความคิดเห็นที่แตกต่างเรื่องคนคนนี้ว่าให้โอกาสมากแค่ไหนให้อภัยบ่อยครั้งแค่ไหนก็ไม่ได้มีประโยชน์เพราะว่าบุคคลที่ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีไม่เหมาะสมกับเวทีไม่จรรโลงสังคมเสียพื้นที่เสียโอกาสของคนอื่นอย่างแท้จริงให้ฟาอันยังขับเคลื่อนสังคมแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นมากกว่าเสียดายมากจากนั้นผมก็ไม่ได้ติดตามนางงามอีกเลยเพราะคิดว่ากลุ่มนั้น toxic น้อยที่สุดแล้วคนประเภทนี้ไม่ควรให้เกียรติค่ะแม่เกิดมาเนี่ยมีปมด้อยเหมือนคนขาดความอบอุ่นขาดคนสั่งสอนถึงจะอยู่สังคมชั้นไหนธาตุแท้มันจะค่อยๆซึมออกมาสุดท้ายก็เน่าเฟะทำคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นั่นดีๆไม่เห็นมีอะไรที่น่าติดตามสักอย่างแม่ปุ้ยเนี่ยอยากให้ค่ากับคนประเภทนี้เลยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันยังน่ารักกว่าเยอะและมันก็ไม่แว้งกัดเราด้วยค่ะวันนี้ที่รอคอยขอบคุณค่ะแม่ต่อมานะคะหลังจากนั้นไม่นานค่ะเพชรก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าเพชรไม่ได้อยู่ในตำแหน่งรอง สี่ UIU สองพันยี่สิบสี่ และส่งคืนทุกอย่างเรียบร้อยตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะแต่ว่าเพชรยังคงเคารพและศรัทธาใน TPN และแม่ปุ้ยเสมอค่ะแยกย้ายค่ะแต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะแม่ปุ้ย TPN นะคะได้ออกมาฟาดกลับจุกๆนะคะว่าได้สอบถามทางบริษัทและกองประกวด UIU แล้วได้รับการยืนยันว่ายังไม่ได้มีการมอบคืนมงกุฎและสายสะพายแต่อย่างใดค่ะต่อมานะคะเพชรค่ะก็ได้ลงคลิปใหม่นะคะและบอกว่าเพชรนะคะประกวด Universe is You ความรักแรงศรัทธาเพชรตัดสินใจลงประกวดเพชรอยากจะโชว์ความสามารถของตัวเองอยากจะลงประกวดเพราะว่าแม่ปุ้ยให้โอกาสและเพราะว่าเพชรอยากจะเป็น inspiration ให้กับกระเทยหลายๆคนที่มีความประพฤติตัวไม่เหมาะสมแบบเพชรแต่ว่าสามารถที่จะได้รับโอกาสดีๆจากแม่ปุ้ยองค์กร TPN ให้ได้รับรางวัลอันดับที่สี่ซึ่งเพชรคิดว่ามันสมเกียรติสำหรับเพชรแล้วเพชรทำได้แค่นั้นซึ่งก็ต้องยอมรับว่าได้แค่นั้นต้องยอมรับดิฉันด้วยนะคะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลังจากนั้นเนี่ยดิฉันก็มีสัญญามากมายกับแม่ปุ้ยว่าฉันเนี่ยจะต้องทำยังไงเพื่อรักษาชื่อเสียงขององค์กรรักษาภาพลักษณ์ขององค์กรรักษาภาพพจน์ของ Universe แต่ว่าไม่ใช่ว่าดิฉันเนี่ยจะไม่พยายามนะคะดิฉันพยายามทำทุกอย่างดิฉันพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างแต่ดิฉันเนี่ยบอกเลยว่าดิฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะแต่ดิฉันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ไม่ถูกใจไม่ตรงบริบท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดิฉันก็ยืนยันว่าดิฉันเบาลงในทุกรูปแบบของดิฉันและยอมรับเลยนะคะว่าดิฉันเป็นคนที่ทำพฤติกรรมอะไรต่างๆที่มันไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเรื่องของการปาร์ตี้ไม่ว่าจะเรื่องของผู้ชายไม่ว่าจะเรื่องของการพูดจาแรงๆหรือทำอะไรบ้าๆบอๆตามที่แฟนคลับขอซึ่งมันก็ขัดแย้งต่อการเป็นนางงามในส่วนของเรื่องคลิปอันนี้เนี่ยเพชรก็ต้องยอมรับว่าเพชรมีการไลฟ์สดแล้วก็พูดคุย entertain แฟนคลับได้รับสวมบทเป็นทอประกายแสดก็เลยเล่นให้แฟนคลับดูเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยได้ยอดเงิน donate มาเยอะแล้วก็เลยอินเกินไปหน่อยจะมีคนไม่หวังดีเอาไลฟ์สดที่เป็นเสียงของเพชรเนี่ยตัดออกไปมันก็เลยกลายเป็นว่าเพชรทำตัวไม่เหมาะสมและทำให้มีการเข้าไปฟ้องในด้อมของแม่ปุ้ยซึ่งแม่ปุ้ยเนี่ยก็รู้ทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจที่จะต้องออกมาพูดสักที ต้องขอบคุณแม่ที่ออกมาจัดการปลดหนู เพราะตัวหนูเองเป็นคนที่ผิดตัวหนูเองเป็นคนที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นแม่ก็รักองค์กรของแม่ เพราะฉะนั้นหนูทำผิดหนูก็ต้องยอมรับผิดแล้วก็ต้องยอมรับในข้อตกลงนั้น โดยที่ไม่ได้มีอะไรโต้แย้งใดๆ พร้อมกับขอบคุณแม่ปุ้ยนะคะที่เมตตาแล้วก็ให้โอกาสหนู
อันนี้พี่เพชรก็ต้องยอมรับว่าเพชรมีการไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับ entertain แฟนคลับแล้วก็ได้รับบทสวมบทเป็นทองประกายแสดนะคะก็เลยเล่นบททองประกายแสดให้แฟนคลับดูเนื่องจากเมื่อวานนี้ได้ยอดเงิน donate เข้ามาที่บัญชีพี่เพชรเยอะมากแล้วก็อินเกินไปหน่อยจนมีคนที่ไม่หวังดีอะค่ะเอาคลิปเสียงของเพชรไม่ใช่คลิปเสียงทำให้เป็นไลฟ์สดแต่เวลาตัดต่อไปมันเป็นคลิปเสียงเหมือนเพชรแบบว่าเข้าใจใช่ไหมคะขออนุญาตไม่พูดแล้วกันมันก็เลยกลายเป็นว่ากระพือข่าวไปอีกว่าเพชรทำตัวไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
และยังทิ้งท้ายนะคะว่ามงกุฎเนี่ยจำนำไม่ได้ไม่ว่าใครนะคะที่จะไปปั่นไปเสี้ยมไปเขียนใดๆนะคะอย่าแสดงความเป็นสื่อแบบโง่ๆนะคะแล้วเพชรค่ะก็เพิ่งจะได้รับข้อความจากองค์กรเมื่อคืนพอตอนแปดโมงเช้าเนี่ยเพชรจึงได้มีการส่งมอบมงกุฎนะคะแล้วก็สายสะพายกลับคืนไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมยังได้ขอบคุณแม่ปุ้ยและทางกองประกวดที่ให้โอกาสด้วย ในขณะที่เพจจอกจอกนางงามค่ะเพจนางงามชื่อดังได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะบอกว่าจอกเนี่ยเตือนแม่ปุ้ยตั้งแต่เริ่มเปิดรับสมัคร UIU สองพันยี่สิบสี่ แล้วว่าเพชรไม่เหมาะสมยังไงกับกองประกวดทำแม้กระทั่งประกาศห้ามในกลุ่มพูดถึงหรือสนับสนุนขณะลงประกวดแต่ด้วยพลังคำว่าโอกาสคุณแม่ก็ไม่สนใจอะไรแถมย้ำด้วยคำพูดวลีที่กินใจบนเวทีรอบ final ตอกหน้าใส่จะเทยจอกเข้าไปอีกรวมถึงเม็ดมั่นของแอดมินด้วยสุดท้ายเป็นยังไงคะปัญหามากมายวีรกรรมเยอะแยะไปหมดจริงๆเนี่ยไม่ควรจะเข้าไปตั้งแต่ส่งใบสมัครแล้วค่ะแต่ก็ยังให้เพราะว่าโอกาสบอกไปตั้งแต่แรกๆแล้วจะเทยในกลุ่มเนี่ยก็เตือนกันเยอะแยะว่านางเนี่ยได้รับโอกาสมาแล้วกี่ครั้งในชีวิตก็ไม่ฟังขนาดนางงามต้นแบบอย่างน้ำตาลที่นางแต่งเป็นแรงบันดาลใจมาประกวดเนี่ยเพื่อจะขอโทษอย่างที่อ้างก็ยังไม่อยากจะเจอไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเลยค่ะก็ไม่รู้ว่าคำว่าโอกาสเนี่ยเหมาะยังไงกับคนนี้ฟาอันเนี่ยควรจะได้มากกว่าค่ะถ้าเน้นคำว่าโอกาสบนเวทีจอกเตือนแม่แล้วนะคะพร้อมกับได้แนบคอมเมนต์นะคะของ UIU ตอกย้ำค่ะที่เขียนว่าไม่ต้องขอโทษค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรผิดที่นี่ให้โอกาสทุกคนที่นี่เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะที่ให้เกียรติเราเราก็พร้อมที่จะ support และให้เกียรติเขาในการแข่งขันนะคะการตัดสินมีเกณฑ์นะคะคุณจะมาจากไหนเป็นใครหรือผ่านอะไรมานั่นคือส่วนบุคคลนั่นคือจุดที่ต้องแก้ไขด้วยตัวเองแต่จะดีหรือจะร้ายเนี่ยทุกคนก็มีอดีตมาเหมือนกันหมดค่ะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาวันนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าโพสต์ดังกล่าวค่ะของเพจจ๊อกๆนะคะเป็นที่ถูกใจแฟนนางงามอย่างมากค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดค่ะยังไม่พบว่ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะคะ แต่หากมีอัปเดตอะไรค่ะ ทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาเสนอแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะ